สูตรลอดช่องออกโรงทานปริมาณเยอะครับ ต่อยอดจากคลิปน้ำลอดช่องด้านล่างนะครับ มาสู่ขั้นตอนการต้มน้ำเชื่อมกันก่อนครับ น้ำเปล่า สามสิบถึงสี่สิบ ลิตรครับ น้ำตาลทรายขาว ยี่สิบ กิโลกรัมเลยนำใบเตยลงไปต้มกับน้ำเปล่า สิบถึงสิบห้า นาที จนใบเตยเริ่มส่งกลิ่นหอมน้ำเริ่มเปลี่ยนสี จึงใส่น้ำตาลทรายลงไปได้เลยครับและเราจะเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆประมาณสัก สิบ นาที ให้น้ำเชื่อมเรามีกลิ่นหอมใบเตยครับผม มาสู่ขั้นตอนการขยายสูตร ลอดช่องเป็นตัวตัวแบบในคลิป สิบห้าถึงสิบแปด กิโลกรัมใส่น้ำเชื่อมประมาณ หกถึงเจ็ด ลิตร แล้วก็น้ำกะทิลอดช่องลงไปประมาณ สามถึงสี่ ลิตรครับผม เราจะเพิ่มความมันนัวด้วยกะทิกล่องลงไปอีกสองกล่องชิมรสชาติให้มีความหวานมันเค็มแปร่มแปร่มนิดๆครับ กินกับน้ำแข็งอร่อยลงตัว สูตรน้ำเชื่อมและน้ำกะทิสามารถทำลอดช่องได้ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย โล ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สงสัยขั้นตอนไหนคอมเมนต์มาถามกันได้เสร็จเรียบร้อยครับผมกับเมนูลอดช่องน้ำกะทิ enjoy ครับผม